ไพ่เล่าเรื่องคุณนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับท่านบ้างนะคะ อาจารย์ขออนุญาตนะคะสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้ท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ อาจารย์ขอตัดดูพลังงานไพ่ของท่านที่เข้ามาฟังก่อน ท่านได้ไพ่อะไรนะคะ ท่านได้ไพ่พระสังฆราช The Hierophant นะคะ โอ้โห สวยงามค่ะหนึ่งถ้วยค่ะ เพราะฉะนั้นพลังงานแห่งความดีนะคะ พลังงานแห่งความสุขสมหวังจะเป็นของท่านนะคะ อาจารย์มองว่าท่านที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่มีศีลธรรม ยึดมั่นใน เขาเรียกว่า กฎเกณฑ์ของสังคม ยึดมั่นในความดีนะคะ เชื่อในศาสนานะคะ ท่านเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นชอบทำบุญจิตใจท่านเป็นกุศลมากๆ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ หมายเลขหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต่อไปนี้ชีวิตท่านกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานความสุขความสำเร็จความสมหวัง จะบังเกิดแก่ท่านอย่างแน่นอนนะคะไพ่ พลังงานท่านออกมาสวยงามมากเลยค่ะ อาจารย์ขอเปิดเพิ่มสักหกใบนะ เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านอีกนะคะ ขอพลังงานไพ่หกใบนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านอีกขอดูหลังไพ่ก่อน โอ้โห เชื่อไหมเป็นไพ่ใบเดิมเนี่ย ความรักนะคะไพ่ถ้วย ใครโสดจะเจอเนื้อคู่ ใครคบหากันมานานจะลงเอยด้วยการมั่นหมายแต่งงานนะ โอ้โห และหนึ่งถ้วย ถ้าใครเป็นครอบครัวปรารถนามีบุตรได้บุตรด้วย ปรารถนาในเรื่องของที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ โชคลาภใหญ่ๆเลยค่ะ อ่ะ มาดูเพิ่มนะคะ โอ้โห ดวงท่านปังอ่ะ พลังงานไพ่สิบ หมายเลขสิบนะคะ Wheel of Fortune กงล้อชะตา โชคลาภ โอ้โห แบบจะพูดยังไงดีอ่ะ คือมันเป็นพลังงานของจักรวาลจริงๆ ดวงท่านเปิดแล้วกำลังหมุนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ขาขึ้น แบบจุดสูงสุดของชีวิตก็ว่าได้นะ โอ้โห ปังมากเลยค่ะ เห็นไหม สี่ไม้เท้าความมั่นคง นะ มีบ้านมีที่ดินเนี่ย มีหลักทรัพย์ร่ำรวยมหาศาล โอ้โห ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านขึ้นอ่ะ หนึ่งล้านสิบล้านก็ว่ากันไปเลยนะคะ ท่านจะมีลูกน้องบริวารเยอะนะ อาจจะวุ่นวายบ้าง แต่ท่านก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ แน่นอนค่ะ ลูกน้องเยอะก็วุ่นวายเป็นธรรมดา แต่ด้วยบารมีของท่านเนี่ย ท่านจัดการได้นะคะ ไพ่สองเหรียญเป็นลักษณะของอ่าหยินหยางนะคะ หรือเลขแปด Infinity นะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเงินเนี่ยหมุนเข้ามาไม่รู้จบ เงินทองไหลมาเทมานะคะ โอกาสดีๆหมุนเข้ามาจริงๆค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วยท่านปรารถนาสิ่งไหนท่านก็จะได้สิ่งนั้นเห็นไหม อาจจะแปลว่าทองทองคำแท่ง ทองคำก้อนโตๆสิ่งล้ำค่า อ่านะคะลักษณะสีทองอ่ะคือสิ่งที่ล้ำค่าอยู่ตรงหน้าท่านนี่แหละไม่ไปไหนใบสุดท้ายค่ะ ใบสุดท้ายบอกว่า สิบดาบอย่าเพิ่งตกใจนะไพ่ทั้งหมดดีนะคะเพราะฉะนั้นสิบดาบมันแปลว่าอะไร สิบดาบมันแปลว่าถ้าท่านเจอปัญหาอะไรก็ตาม มันจะคลี่คลายและจบลงแบบ ถ้าสมมติว่าท่านมีศัตรูมีอะไรอย่างเงี้ยศัตรูแพ้ภัย ศัตรูจะไม่ทำอะไรท่านได้เลย นะคะศัตรูแพ้ภัยหรือท่านเจอปัญหาอะไรหนักหน่วงก็ตาม ปัญหานั้นจะจบลงและ คลี่คลายไปในทางที่ดีเพราะอะไรหลังไพ่ท่านไง เป็นตัวตัดสินเลยค่ะ พลังงานหนึ่งถ้วยท่านดูดอกไม้ เป็นสัญลักษณ์อาตีเหมือนเป็นดอกบัวก็ได้นะ นี่แหละค่ะคือความดีของท่านเพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรก็จะแพ้ภัยถ้าเข้ามาไม่ดี เข้ามามีปัญหากับท่านเขาจะได้รับกรรม ท่านมีบุญค่ะ ดูดวงท่านสิ ดีมากๆเลยจำได้ว่าดวงท่านที่เปิดขึ้นมาเราตัดไพ่ได้ไพ่พระสังฆราชนะคะท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านเป็นคนดีมีศีลธรรม นะคุณงามความดีของท่านนี่แหละ ย่อมตอบสนองและผลักดันดวงท่าน ให้สูงส่งนะคะ Wheel of Fortune สี่ไม้เกิดความมั่นคง เพราะฉะนั้นจะต้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตความรักก็มั่นคงต่อกันเป็นรักแท้นะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นน้อมรับไลค์แชร์ขอให้ บังเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใดเลยค่ะรวยเป็นล้านล้านขึ้นไปได้เลยค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ